สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรวรรณ พลภักดีหรือครูเอ๋นั่นเองนะคะ
เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องเพื่อนกันนะคะนักเรียน เพื่อนรักของฉันนั้นมีหลายคน ตาลโต้งอ้อยฝน ทุกคนรักกัน ยามมีขนมกลมเกลียวแบ่งปัน ของเธอของฉัน แบ่งกันรับประทาน ฉันมีหนังสือ ถือให้เพื่อนอ่าน เราแสนเบิกบาน นั่งอ่านร่วมกัน ยามเล่นสนุก ทุกคนสุขสันต์ เราผลัดเปลี่ยนกัน ครบครันทุกคน ฉันทำของใช้ ตกใกล้โต๊ะฝน เพื่อนก็ไม่บ่น เก็บมาคืนให้ ยามเพื่อนเจ็บป่วย ช่วยบอกผู้ใหญ่ ช่วยส่งเพื่อนไป ให้หมอรักษา ยามเพื่อนมีสุข ทุกคนเฮฮา มีจิตมุทิตา อารีต่อกัน พวกเรามาอ่าน อาขยานสร้างสรรค์ ของคุณครูฉัน ท่านแต่งเก่งเอ่ย ท่านแต่งเก่งเอ่ย ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ อ่านคำศัพท์น่ารู้กันนะคะนักเรียนคำอ่านและความหมายนะคะ มุทิตา อ่านว่ามุทิตา หมายถึงพลอยยินดีในความสุขของผู้อื่น อารี อ่านว่าอารี หมายถึงมีน้ำใจเอื้อเฟื้อนั่นเองนะคะนักเรียน สร้างสรรค์ความคิดด้วยกิจกรรมนะคะนักเรียน การละเล่นของเด็กไทยใช้กำลังปัญญา เล่นทายปัญหา อีกาฟักไข่ ฝึกใช้นิ้วชี้ จ้ำจี้ผลไม้ ฝึกวิ่งฝึกไล่ ใช้งูกินหาง แล้วเรามาทายปัญหากันนะคะนักเรียน ยามว่างกลางวัน สร้างสรรค์ปัญหา เล่นทายปัญหาปริศนาคำทาย ฉันมีหน้าที่ชี้บอกเวลา เข็มหมุนบนหน้า หนูจ๋าลองทาย อะไรเอ่ยนักเรียน ฉันเป็นผลไม้ เนื้อในสีเหลือง เปลือกแหลม หรือเรื่องมีกลิ่นชวนชิมอะไรคะนักเรียน ฉันเป็นของใช้ เอาไว้ส่องหน้า เห็นภาพชัดหนา เรียกว่าอะไร เล่นจ้ำจี้กันนะคะนักเรียน ยามว่างตอนเย็นนั่งเล่นจ้ำจี้ วางมือให้ดี ใช้นิ้วชี้นับเอ่ย จ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโม ไชโยโห่หิ้ว มาเล่นงูกินหางกันนะคะนักเรียน เด็กเล่นงูกินหาง ทุกคนต่างสนุกเฮฮา ฝึกน้ำใจนักกีฬา ฝึกภาษาคำคล้องจอง แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินครางตลอดตัว เรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจกันนะคะนักเรียนสรุปสิ่งที่เข้าใจ เพื่อนกันต้องรักและมีน้ำใจต่อกันนะคะนักเรียน การละเล่นไทยมีประโยชน์ทั้งต่อร่างกาย สติปัญญาและจิตใจ เด็กไทยจึงควรสืบทอดการละเล่นไทยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการละเล่นไทย 1. ร่างกายก็คือได้ออกกำลังกายนะคะนักเรียน ด้านสติปัญญาก็คือ ฝึกคิด ฝึกใช้ภาษาไทยนะคะนักเรียน มาดูด้านจิตใจนะคะ มีความสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองนะคะนักเรียน มาทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน สร้างสรรค์ความคิดด้วยกิจกรรมข้อ1ให้นักเรียนฝึกอ่านและบอกชื่อนะคะ งูเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ช่วยเล่าขานชื่อสัตว์กลุ่มนี้ มีเกมเล่นสนุกดี เล่นทุกที่คืองูกินหาง คำถามก็คือนักเรียนบอกได้ไหมสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายงูมีอะไรบ้าง นี่คำถามนะคะ นักเรียนบอกได้ไหมสิ่งของที่มีรูปร่างคล้ายงูมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน เรามาดูข้อ 2 ให้นักเรียนฝึกอ่านและสังเกตคำคล้องจองนะคะ กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา ทรายคล้องจองกับอะไรคะนักเรียน ลงท้ายด้วยยอยักษ์นะคะ โศก คล้องจองกับอะไรคะกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะนักเรียน หิน คล้องจองกับอะไรคะนักเรียนเนาะหนูเป็นตัวสะกดนะคะ จบหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องเพื่อนกันเลยนะคะนักเรียน อย่าลืมให้นักเรียนฝึกอ่านและบอกชื่อในข้อ 1 นะคะ และ 2 ให้นักเรียนฝึกอ่านและสังเกตคำคล้องจองนะคะ ในหน้า 48 นะคะนักเรียน พบกับครูแอใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ